ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ
ที่ เอาเป็นว่าทั้งสองทีมเนี่ยต้องการสามแต้มแบบสุดๆนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นชัดชัยบุตรพรหมนะครับกองหลัง สามกองหลังเหมือนกันนะครับมี
ไปเยือน ซึ่งในบ้านของบุรีรัมย์ก็แข็งแกร่งซะเหลือเกินครับ สัญญาณที่ช้างอารีนาพร้อมแล้วนะครับ เป็นตายเท่ากันสถานการณ์ทั้งสองทีมหัวตารางเจอท้ายตารางครับเริ่ม battle ครับบอลของทาง พีทีประจวบไปก่อนไดเลไดเลจะเบียดเขาสิทธิ์เอายังได้ครับไดเลพลิกหนีเขาสิทธิ์อีกทีหนึ่งต้องดึงไปแล้วเอ้ามีจังหวะปะทะกัน <laughs> ผู้สิทธิ์ต้องเข้ามาเลย
ฟองว่าครับ แล้วเนี่ยครับกางแขนมา คว้าล้มลงไปเนี่ย <laughs> ฝั่งนี้ก็ไม่ยอมนะครับ
วีรวัฒน์ครับไหลหักย้อนมา ฉัตรมงคลอีกทีหนึ่งไหลแล้วซัดไกลมาโอ้โหออกจากเท้าซ้ายเนี่ยนี่ครับ โอ้โห
ยิงได้ ดูแล้วเนี่ยน่าจะใกล้เคียงนะครับดูด้านหลังอีกทีนึง โอ้โห วิถีตรงกรอบแต่มันข้ามคานไปเท่านั้นเองนะครับ
ดูตรงนี้กันต่อครับบอลเปิดเข้ามาสู่ไทยบอลโอ้โห ตรงนี้ไม่ได้ห่างตัวของชัดชัยครับ มีเวลาให้ศศลักษณ์เปิดตักเข้าไปมงดักไว้สวยครับของทางพิรวัตรแล้วอัดอีกทีหนึ่งโอ้โหขวาตรงนี้ของทางคริสปิม
ถือว่าได้ลุ้นเหมือนกันนะครับ ศศลักษณ์ยกเข้ามาจะหม่งมาตรงนี้นะโดนหม่งที่ออกมาก่อนนะครับบอลเข้าทางด้วยนะครับถอยหลังครับ ฮาร์วอลเล่ยิงตรงนี้
ยังไม่ผ่านครับ ทีเมียยอกเสริมมาอีกทีหนึ่ง และสุดท้ายมาเรียกฟาวได้
วิธีการหรือว่าการยืนตำแหน่งเนี่ยคล้ายๆกันนะครับทั้งสองทีม ทำให้เกมมันยังดูทันกันไปทั้งสองฝั่งเลยนะครับ บุรีรัมย์ครองบอลเยอะกว่าก็จริง
เจอบีบเลยครับธีรพันธ์เราเล่นเร็วมาของบุรีรัมย์อัดของทางเข้าสิทธิ์ต้องมีฉลับครับ
เนี่ยครับโอ้โหผู้เล่นไปปักหลักอยู่ข้างในกัน
สิทธิ์ จ่ายทะลุตัดมาเอาแล้วครับตรงนี้สุภชัยเอียงเข้าแล้วจังหวะยิงโอ้โหไม่ได้ครับโอ้ล้ำไม่ล้ำเดี๋ยวค่อยว่าครับแต่ตรงนี้ยิงไม่เข้าครับ
เหลือโอ้โห สารัตไปเบอร์ได้ยังไงครับ
โอ้พลาดครับ
ใช่ครับ โอ้โหแล้วโอกาสทองสุดๆ
บรินออกต่อมาได้คิสพิมคิสพิมตรงนี้มีโอกาสได้เล็งเปิดหา cut back มาบิโซลี่โอ้โห อัดตรงนี้ก็เหมือนก็จะเน้นให้เข้ากรอบนะครับมันเกรงไปเอง
วิ่งทำทางกันดีครับให้ไปพื้นที่ว่างคริสปิมนะครับมอง มองเพื่อนรอเพื่อนวิ่งเข้ามาเข้าจุดนะครับ
กลับมาลุยกันต่อนะครับรูปเกมคงไม่น่าจะต่างจากในช่วงครึ่งแรกสักเท่าไหร่แล้วครับ เจ้าบ้านครองบอลกดใส่ส่วนทีมเยือนก็รอจังหวะในการโต้ สัสลักษ์ตักเข้ามาได้โป้งโอ้โหถอยมาของทางสุภชัยครับตั้งใจให้เลย
มีตัวที่วิ่งพากองหลังไว้ก่อนนะครับแต่นี่ครับสุภชัยยังอยู่ตรงนั้นอยู่นะครับ โอ้แต่หม่งนี้เนี่ย ออกไปเยอะนะครับ
ออกบอลมาไม่ดีครับสัสลักษ์ยัดมาเอาแล้วครับบอลแรกบิโซลี่ดีไหลมาแต่งขวาของสุภชัยอัดตรงนี้เอ้าโอ้โหยังไม่ได้ครับโอ้โหเน่งๆสองรอบของสุภชัยครึ่งแรกก็หลุด
มีเวลามากพอด้วยนะครับโอ้ยัดมาเก็บบอลดีมาก แต่งแล้วมองแล้วกดลูกนี้โอ้โหได้ได้ประตูขึ้นนำสุดๆของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ โอ้โหวางเท้ายิง ลูกนี้ของ
ลองเปิดตักเข้าไปลุ้นมงทิ้งออกมาของทางเขาสิทธิ์กลายเป็นสารักกาเรโรไปฟาว
เป็นหนุนนะครับตรงนี้ พยายามจะขึ้นหม่งนะครับ แต่สหรัฐเนี่ย วิ่งมาจากข้างหลังแล้วก็ ยืนตรงนั้นพอดีครับ
เอาเสียบอลครับสารักกาเรโรคิสปิมไปต่อพยายามสกัดตรงนี้โอ้โหต้องตัดไว้ก่อนนะครับเหลืองเป็นเหลืองครับชัดชัย
โอ้โหยอมปล่อยไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ชาติชาย เพราะว่าเนี่ยกำลังจะหลุดเลยครับคริสปิมเลือกแต่แรกมาด้วยใบเหลืองนะ ถ้าปล่อยไปต่อดีโอ้โหอันตรายสุดๆอืมนี่ครับ โอ้โห
โอ้กวาดกวาดแล้วกวาดอีกครับ
ค้าง
เป็นคิสปิมครับเลือกปั่นมาโอ้โหตรงนี้ บอลมันบุดช้าไปหน่อยนะครับ
อืมเนี่ยครับ โอ้โหมุมนี้
โอ้โห
ห่างเยอะนะครับ
ชบเมืองปัก ตัดเข้าในเฉาะเข้าไปครับตรงนี้เราได้สะบัดของทางบิโซลี่โอ้บอลตกใส่ใต้คาน
โอ้โหนี่เปิดสวยด้วยนะครับน้อยเหมือนกันนะครับ ดูครับโอ้โหคือเพื่อน ก็เปิดดีนะครับ ธนกิจ มีโอกาสเยอะนะครับบิซูรี่
มาที่คริสปิมอีกทีหนึ่ง ต้องลองเปิดไปข้างในดูขึ้นโหม่งตรงนี้ไม่มีปัญหาสำหรับชัดชัยครับ เปลี่ยนจุดครับให้บิดสดลี่อัดเบ้าสองแตกครับโอ้โหสุดท้ายแม่บอลมันตกพื้นแล้วมันติดไซด์มันก็เลยหมุนเข้าหาตัวชัดชัยครับ
เปลี่ยนจุดเนี่ยทำให้ฉัตรชัย เนี่ยครับโอ้โหบอลโดนบังด้วยนะครับ ตกพื้นเนี่ยยังดีที่ตรงตัว ยังผวาเอาจังหวะแรก
จ่ายซ้ายน้ำหนักเหมือนจะขาดครับโอ้แล้วจิรพันธ์สไลด์ถึงก่อนแต่ว่ามันมีจังหวะที่ไปอัดใส่คีเมยองอีกแล้วครับ
อืม ใบเหลืองไปด้วยนะครับจิตรพันธ์ ดูครับโอ้โหถอนล่างถอนโคน
โอ้โห
มาแบบเบรกไม่มีครับ
ต่อมาคิสปิมยืดออกขวา คิมมิฮยอกไม่มีตัวเข้าซัดไกลตรงนี้เอาชนเสาเข้าไปเลยครับโอ้โหจังหวะยิงไกลจังหวะแรกของบุรีรัมย์นะครับ
โอ้ โห โอ้โหแล้วยิงดีเหลือเกินนะครับยิงเข้ามุม หนึ่งต่อศูนย์ไปเลยนะครับโอ้โหนาทีที่แปดสิบมาใน ตรงนี้ครับ เนี่ยจับจับแล้วโอ้โหมันไม่มีใครครับ จะวิ่งให้บังทางบอลยังแทบจะไม่มีครับ โอ้โหยิงลอดช่องมาตรงนี้ หมดสิทธิ์นะครับ
วชัยจ่ายต่อให้ธนกฤษ ดักไว้ยังได้ต่อธนกฤษจากโซโล่เข้าไปธนกฤษโยกเข้ามาแล้วปั่นใส่โค้งโอ้โหตรงนี้หลุดออกไปครับ
โอ้โห โอ้โหนี่กล้าลุยเข้าไปในวงล้อมของผู้เล่นประจวบด้วยนะครับเนี่ย ไม่กล้าที่จะตัดฟาวอยู่แล้วครับแต่งหาจังหวะมีโอกาสจบจนได้นะครับ วางเท้าปั่น บอลเนี่ยโหหนีไปหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ฝั่งบุรีรัมย์เองก็ รัตนากรใหม่คามินะครับ เกมที่แล้วทำ
บอลยาวของสิบรักษ์นะครับ เตะสายขึ้นมาก็เป่าจบเกมเลยครับ
เป็น สามแต้มของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับที่เปิดบ้านเอาชนะพีทีประจวบหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับประตูชัยของคิมมิน
ดูไทยลีกลุ้นล้านแค่สมัครแพ็กเกจบอลไทยแพ็คลุ้นล้านไปด้วยกันนะครับ